อร่อยนะซื้ออันนึงเถอะ
อร่อยละสิ
น้าก็ชิมด้วย ซื้อเนาะ
นายเมาแล้วนะ
มัวมัว เฮ้ย มัวมัวมันไม่ใช่
ซันซาน ขากลับพวกเธอระวังด้วย
มัวมัว พวกเราไม่ได้
คุณนายกลับไปก่อนเถอะ
โอ้ย
ไปกันเถอะ
ฉันไปเอาไม้กวาดเธอรอนี่แหละ
ภายนอกกล่องที่ใส่บรรจุเครื่องแก้วทั้งหลายต่างติดคำว่าระวังแตก แต่กลับไม่ใช่ทุกคนที่จะคอยระวัง พวกเขาอาจจะคิดว่าไม่สำคัญอะไรคงไม่แตกง่ายขนาดนั้นหรอกไม่ต้องคิดมาก คราวที่แล้วก็ไม่เห็นเป็นไร แต่เมื่อตอนที่พวกเขาแกะกล่องก็จะพบว่า ของที่แตกก็คือแตก ทำยังไงดี คงทำได้แค่ทิ้งไป
ซือถูมั่ว
มีอะไร
เธอไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้
เก็บบ้านให้เรียบร้อยก่อนสิ
ฉันเก็บเรียบร้อยแล้วนี่
ที่ติดบนกำแพงแกะออกด้วย
อันนี้แกะออกผนังน่าจะเสียด้วยนะ
รู้ว่าจะเสียทำไมเธอยังติดอีกล่ะ
ฉันแกะก็ได้
ถ้าผนังเสียเธอต้องซ่อมด้วยนะ
ไม่เสียหายสักนิด ไปได้หรือยังฉันไปแล้ว
รอเดี๋ยว
อะไรอีกล่ะ
ท่อน้ำตัน
ฮะ แล้วยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้ตันนี่
สมมุติว่าการระบายน้ำเมื่อก่อนสามารถระบาย 1.2 ลิตรต่อวินาทีส่วนตอนนี้ มากสุดระบายน้ำ 0.6 ลิตรต่อวินาทีเท่านั้น
ดังนั้นแล้วทำไมฉันต้องมาทำ ได้ ขอโทษที่เกิดมาผมยาวนะ
ฉันจะจ้างคนมาซ่อม
ถ้างั้นฉันไปละ
รอเดี๋ยว
มีอะไรอีก
วันนี้มันดึกมากแล้ว คงต้องเรียกคนมาซ่อมพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้ฉันไม่อยู่บ้าน เคยอยู่รอให้หน่อยสิ
ได้ ฉันหิวจะต้มบะหมี่นะกินไหม
กิน
บะหมี่ที่ฉันวางไว้ในตู้เย็นล่ะ
2 วันนี้กินไปแล้ว เดี๋ยวฉันไปซื้อ ยี่ห้ออะไร
แล้วแต่
ต้องซื้ออย่างอื่นด้วยไหมไข่ไก่เอาไหม
เฮ้ยฉันไปกับนายดีกว่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เราซื้อครบแล้วใช่ไหม
ค่ะครบแล้ว
ถ้างั้นเราไปกินไก่ทอดกันดีกว่านะ
ได้
พ่อหนุ่มชิมสินค้าใหม่ของเราหน่อย
คุณป้าผมไม่กินของหวานครับ
ไม่หวานเลยสักนิด
คุณป้าคะหนูขอชิมหน่อย อร่อยนะซื้ออันนึงเถอะ
อร่อยละสิ
นายก็ชิมด้วย ซื้อเนาะ คุณป้าคะเอากล่องนึงค่ะ
ได้จ้ะ
เอ้าไปไหนล่ะ
นักศึกษาเนี่ยช่างทันสมัยรู้จักใช้ชีวิต เครื่องนี้อะนะป้าวางไว้ตรงนี้แล้วกันมีปัญหาหลังการขายยังไงก็มาหาป้าได้เลย <laughs> นี่ ดูก่อนได้นะเผื่อมีอะไรสนใจอีก <laughs> อืมอุ้ยตายแล้วหุ่นยนต์นี่ดีมากเลยล่ะจ้ะหุ่นยนต์ตัวเนี้ยสามารถจัดการทั้งสามเครื่องนั้นได้ดีมากเลยล่ะอีกทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะในบ้านทั้งหมดนะก็สามารถจัดการระบบได้ดีมากเลย
กูเว่ยอี้
ฮะ
ดูอันนี้สิ
ฮะ พวกนี้ของนายหมดเลยเหรอ
ทำไมเหรอ
วางลงมันแพงไปอะ
ฉันมีเงิน
ฮะ
ไม่สินี่สาวน้อยจริงๆแล้วนะเธอดูนี่นะมันไม่เพียงจัดการเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะที่บ้านทั้งหมดแล้วมันยังมีโปรแกรมพิเศษด้วยนั่นก็คือโปรแกรมเลียนแบบความรู้สึกถ้าบอกว่าเบื่อแล้วก็มันจะคุยเป็นเพื่อนได้เลยนะ
คุยเป็นเพื่อนได้เลยนะ
ฉันก็คุยเป็นเพื่อนนายได้กลับ
โอ้ยไม่สิพ่อหนุ่มนี่ฟังป้านะป้ารู้ว่าพ่อหนุ่มนะรักแฟนมากหุ่นยนต์ของเรานะทั้งหมดใช้ประโยชน์ได้จริงนี่ยังช่วยแบ่งเบางานบ้านได้ด้วยซื้อแล้วนะถึงจะรักแฟนจริงๆ <laughs> อันนี้สาวน้อยจ้าป้าก็รู้อีกนะว่าเธอน่ะเสียดายไม่อยากให้แฟนน่ะเสียเงิน
คุณป้าคะพวกเราไม่ได้เป็นแฟนกัน
อ้าว ตายแล้ว เอ้ยไม่ใช่แฟนกันแล้วหนูยังมาคุมเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้างั้น
ฮะ
ซื้อสักอันก็แล้วกัน
อ๋อดีดีดี
เอาสิ นายจ่ายเองนะ
ไงจ๊ะ อ๋อนี่พ่อหนุ่มไม่ดูเจ้าหุ่นยนต์อัจฉริยะนี้แล้วเหรอฮะอันนี้ยังมีอันนี้นะใช้กระจกได้ด้วย
คุณผู้ชายคะที่ห้างของเรามีจัดกิจกรรมซื้อครบ200หยวนแถมฟรีถุงช้อปปิ้ง1ใบค่ะตอนนี้คุณประมาณ190แล้วค่ะ
พวกเรามีหุ่นยนต์กวาดพื้นอันนึงนี่คะยังไม่ครบ200 เหรอ
เราจะขอโทษด้วยนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราไม่เข้าร่วมค่ะหรือคุณจะซื้อหมากฝรั่งเพิ่มก็พอดีเลยนะคะ
เอากล่องนึงแล้วกัน นายทำอะไรอยู่ ไหนดูต่อไปเถอะ ฉันไปนอนละ